สวัสดีจ้ามาพบปกับแม่น้องเดียร์Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้าจากคลิปนี้แม่น้องเดียจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดกระท้อนแช่อิ่มกระท้อนตามฮั้วตามสวนบ้านเฮาเนาะจ้าถ้ามันบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังกินแม่น้องเดียจะพามาทำกระท้อนแช่อิ่มไว้กินเนาะจ้าจากก่อนที่จะไปรับชมแม่น้องเดียก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งในเด้อจ้า จ้าแม่น้องเดียก็มาเตรียมกระท้อนไว้เนาะจ้าเนาะเตรียมกระท้อน แล้วก็มีเกลือ มีน้ำเปล่าแม่น้องเดียจะ ละลายน้ำเกลือ ละลายเกลือลงใส่น้ำเปล่า แล้วมาแช่กระท้อนไว้ประมาณสองคืนเนาะจ้ะเนาะ เทเกลือลงประมาณ บ่หมดถ้วยน้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะกะปริมาณเอาเด้อจ้ะ แล้วแม่น้องเดียก็เอากระท้อนลงไปแช่เลยจ้ะ แม่น้องเดียจะแช่ไว้สองคืน เป็นหยังคือแช่น้ำเกลือเพื่อบ่ให้กระท้อนเฮาเวลาปอกเปลือกมามันดำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มันจะลดความฝาดความเปรี้ยวลงเนาะจ้ะเนาะ กระท้อนแม่น้องเดียก็ครบสองคืนแล้วเนาะจ้ะแม่น้องเดียจะเอาออกมาปอกเปลือกเลยจ้ะ ออกจากน้ำเกลือมาปอกเปลือก จ้ะแม่น้องเดียก็จะเอามาปอกเปลือกออกให้หมดเนาะจ้ะเนาะ สังเกตได้เนื้อกระท้อนแม่น้องเดียแช่น้ำเกลือไว้จะขาวงามจะบ่ดำบ่ซ้ำและบ่มียางเนาะจ้ะเนาะ บ่เหนียวมือเลยจ้ะบ่มียางเลย แม่น้องเดียจะปอกให้หมด แล้วค่อยมาบั้งบั้งมา สับเป็นเป็น เส้นๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะแม่น้องเดียก็จะใช้มีด สับเป็นเส้นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ เวลาเอาไปแช่มันก็จะได้น่ากินแล้วก็ น้ำตาลมันก็จะเข้าดีนะจ๊ะเนาะ จ้ะหลังจากเสร็จ บั้งเสร็จแล้วแล้ว แม่เดียก็จะใช้มือ กดลงแบบนี้เนาะจ้ะ ให้มัน บีบีแบนๆลงจ้ะ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าได้ดีเนาะจ้ะ แล้วให้น้ำข้างในมันออกมานำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะแม่เดียก็ได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยหมดทั้งห้าลูกเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อย สีงามเนาะจ้ะเนาะ แม่เดียก็จะได้มาต้มน้ำตาลเนาะจ้ะ ต้มน้ำเชื่อม ใส่น้ำ พอสมควรกับปริมาณ ให้พอดีกับกระกระท้อนของเฮาที่เฮาจะแช่อิ่มเนาะจ้ะเนาะแม่น้องเดียจะแช่กับปริมาณให้พอดีห้าลูกเนาะจ้ะเนาะ เทน้ำตาลลงใส่ ประมาณ ครึ่งกิโลก่อนนะจ๊ะเนาะ รอให้น้ำเดือดให้น้ำตาลละลายให้น้ำเดือดนะจ๊ะ จ้ะใส่น้ำตาลครึ่งกิโล เพราะว่าเฮ็ดแค่ห้าลูกนะจ๊ะ เพิ่มน้ำอีกนิดนึง กะพอดีให้ท่วมกระท้อนทั้งห้าลูกนะจ๊ะแม่น้องเดียจะเฮ็ดใส่ถุงเนาะ คนคนรอให้น้ำตาลละลายนะจ๊ะ ให้น้ำเดือดน้ำตาลละลาย แต่น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว แม่น้องเดียชิมเบิ่งมันบ่ค่อยหวานก็เลยเติมเพิ่มอีกนะจ๊ะประมาณขีดหนึ่งก็จะเป็นประมาณหกขีดนะจ๊ะแม่น้องเดียใส่น้ำตาลประมาณหกขีดหรือว่าหกร้อยกรัมเนาะ พอน้ำเดือดน้ำตาลละลายดีแล้วแม่น้องเดียก็จะปิดแก๊สพัก น้ำเชื่อมไว้ให้พออุ่นๆเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างที่รอน้ำเชื่อมอุ่นแม่น้องเดียก็เอากระท้อนใส่ถุง แม่น้องเดียจะเฮ็ดใส่ถุงเนาะจ้ะเพราะว่า แม่น้องเดียบ่มีกระปุก ที่พอดีกับตู้เย็นเนาะเพราะว่าแม่น้องเดียจะ เฮาต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ เอากระท้อนใส่ถุง ใส่ให้หมดทุกลูกนะจ๊ะ น้ำเชื่อมก็พออุ่นๆได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะแม่น้องเดียก็จะมาตักใส่ถุง ตักใส่ถุงแต่ละถุงแต่ละลูกเนาะจ้ะพอให้ท่วมกระท้อนก็พอเนาะจ้ะเนาะ แล้วแม่น้องเดียก็จะใช้หนังยางมัดปากถุงให้สนิทเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นแล้วก็กินก็เอามากินทีละลูกละลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้องเดียจะทำให้เสร็จก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ประมาณหนึ่งคืนเนาะจ๊ะ กระท้อนแช่อิ่มแม่น้องเดียก็ครบเวลาหนึ่งคืนเดี๋ยวแม่น้องเดียจะเอาออกมาชิมเบิง โอ้สีสันน่ากินจ้ะลูกใหญ่ขนาดเลยจ้ะ กินจิ้มกับพริกเกลือก็ได้หรือว่าบ่จิ้มกับพริกเกลือก็ได้เนาะจ้ะน้ำตาลแม่น้องเดียก็จะเก็บไว้ถ้าต้มอีกรอบนึงแล้วก็เพิ่มน้ำตาลอีกแล้วก็มาแช่อิ่มได้อีกนะจ้ะบ่ต้องทิ้ง เดี๋ยวมาชิมเบิงโอ้ขาว นุ่มจ้ะข้างในเนื้อนุ่มเป็น กระท้อนปุยฝ้ายบ่จิ้มเกลือก็แซ่บจ้ะจิ้มเกลือก็โอเคเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ